สิบเอ็ด สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบ สามสิบเอ็ด สิบเก้า ที่เก้า สิบห้า ยี่สิบหก ที่หนึ่ง ที่เจ็ด ยี่สิบหก เจ็ด ที่หก สิบเก้า ที่สี่ ที่สิบ ยี่สิบ สิบหก สิบเจ็ดไหม สิบสอง พอดีครูเช็คเนี่ยนะคะ ถ้าใครที่ครู มองพลาดไปแจ้งมาได้ ตอนนี้ขาดเลขที่แปด ขาดเลขที่แปด ขาดเลขที่สิบสอง แปดกับสิบสองยังไม่มา แปดกับสิบสอง ตอนนี้ทีทัศน์มีเพื่อนมา มีเพื่อนสายด้วยละ โอเค ไม่รอแล้วนะ ขอเวลาแป๊บเดียวค่ะนักเรียนครูเข้าใจแหละ นักเรียนเหนื่อยแล้วนะ วันนี้มีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วยใช่ไหม แล้วยิ่งแบบเพลียๆเลยนะ เกี่ยวกันเปล่าก็ไม่รู้ แป๊บเดียวค่ะ ที่สิบสอง โอเค เมื่อวานนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการหาไอโซเมอร์ของแอลกอฮอล์นะคะ จริงแล้ววันนี้ว่าจะทิ้งเป็นงานให้ เดี๋ยวก็จะโดนบ่นอีก เพราะบอกว่าผู้ปกครอง นักเรียนตัวนักเรียนเองคงบ่นให้ผู้ปกครองแหละ ผู้ปกครองก็แจ้งมาทางโรงเรียนว่า ให้งานเยอะนะ งั้นเราก็ทำแล้วก็ดูไปด้วยกันนะคะ เพราะจะให้งานอีกก็จะโดนบ่นอีกตรงนี้ นะคะ เอาตรงนี้ อีเทอร์นะคะ จากแอลกอฮอล์ที่ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูเกี่ยวกับโครงสร้างไอโซเมอร์ของอีเทอร์ อีเทอร์ก็คือ functional group ก็คือออกซีนะคะออกซี นั้นอย่างน้อยต้องมีคาร์บอนตั้งแต่สองตัวค่ะ มีตัวเดียวเนี่ยเป็นไม่ได้ นะคะ เขียนแค่นี้ไม่ได้ค่ะ นะคะเพราะถ้าตรงนี้มาลงที่ H ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ไปซะ ฉะนั้นเขาจะต้องเริ่มมีคาร์บอนตั้งแต่สองตัว ตัวเล็กที่สุดของเขาเริ่มที่คาร์บอนสองตัว ถ้าเป็นในลักษณะนี้เราก็เขียนโครงสร้างแบบ bond line ได้แบบนี้ นะคะ เพราะนี่ก็คือ ซี เอช นี่ก็คือ ซี เอช สาม นั่นแหละนะ นั้นเขาไม่มีแบบอื่นอยู่แล้วครูสลับข้างยังไงมันก็เหมือนเดิม ก็ ซี สอง เอช หก โอ นะคะ เราก็เขียนได้แค่แบบเดียว พอ ซี สาม เอช แปด สูตรทั่วไปของเขานะคะ ก็คือนี่นะคะ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวก สอง โอ ก็ R ทั้งสองข้างเนี่ยอาจจะเหมือนหรือต่างกันก็ได้ค่ะ อย่างกรณีนี้เหมือนกันเนาะ แต่กรณีนี้ต่างกันละ นี่ข้างนี้เป็นเอทิล นี่เมทิลกรุ๊ปค่ะ นี่เขียนเป็นแบบ bond line นะคะ ถ้าครูให้ข้างนี้เป็นแขน คาร์บอนแค่ตัวเดียวและข้างนี้เป็นสอง ก็จะเหมือนกับอีตัวนี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เขียนได้แบบเดียวนะคะ พอเป็น ซี สี่ เอช สิบ โอ เราก็จะเขียน ได้ก็คือสามแบบด้วยกัน นะคะ แล้วก็ ซี ห้า เอช สิบสอง เราจะเขียนได้ทั้งหมดหกแบบค่ะ เขียนได้ทั้งหมดหกแบบนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่ค่อยถนัดในการเขียนบอลไลน์เนี่ย นักเรียนก็มาเขียนในลักษณะนี้เอานะคะ ไล่ไป ซี สาม ยังไม่ค่อยมีปัญหานะ ก็มีแค่แบบเดียวเนาะ พอเป็น ซี สี่ นะคะ ครูก็ขยายให้นักเรียนดูในรูปของการเขียนเป็นแบบลูอิสค่ะ ก็เป็นข้างนี้มีสาม ข้างนี้มีหนึ่งก่อน เสร็จแล้วก็ผลักเอา C มาฝากฟากนี้ ให้ให้ข้างนี้ตัด C มาอยู่ข้างนี้ ก็เหลือข้างนี้สอง สอง ตัวนี้เราจะอ่านไดเอทิลอีเทอร์หรือเราจะอ่านแค่เอทิลอีเทอร์ก็ได้นะคะ คือชื่อสามัญเนาะ ลงคำว่าอีเทอร์ อันนี้ก็คือเมทิลโปรพิลอีเทอร์นะคะ นี่คือชื่อสามัญ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวอีเทอร์นี่เป็นตัวที่หายากมากในข้อมูลของเขา ในเรื่องการอ่านชื่อ แล้วก็ปฏิกิริยาอะไรก็มีอยู่นิดเดียวนะคะ ก็ครูก็เลยขออ่านให้ดูบางส่วนเนี่ยนะคะ ถ้าจะอ่านตาม ไอ ยู แพค ก็จะอ่านตัวนี้เหมือนลูกเกาะไปเป็นเมทอกซีค่ะ แล้วก็มาสายหลักที่นี่โปรเปนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเอทอกซีค่ะ เหมือนลูกเกาะไปแล้ว เอ่อ จะเป็นข้างนี้ก็ได้ค่ะ เอทอกซี ข้างไหนก็เหมือนกัน เพราะว่าคาร์บอนเท่ากันสองข้าง แล้วก็ไปลงด้วยอีเทน แล้วตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้เป็นลูกเกาะไป เมทิล แล้วก็มาอ่านฟากนี้ก็เป็นตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย มีทั้งเอทิลแล้วก็เอทนะคะ หรือจะเอาตรงนี้เป็นเมทและตรงนี้เป็นเอทก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นได้ว่าเมทิลวันเมทิลเอทิลอีเทอร์นี่คือชื่อสามัญนะคะ แต่ถ้าชื่อ ไอ ยู แพค ก็คือเมทอกซีไอโซโปรเปน ก็คือของ ซี สี่ เอช สิบ โอ นะคะ พอ ซี ห้า นะคะ ซี ห้า ก็จะเป็นเขียนโดยการที่เริ่มฟากนี้นะคะ ให้มีสี่ หรือนักเรียนจะเอาข้างนี้มีหนึ่ง และข้างนี้เป็นสี่ก็ได้นะคะ คาร์บอนสี่ตัว ก็รวมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตัด แล้วก็มางอกข้างนี้ แล้วก็ได้อีกแบบหนึ่งละนะคะ ทีนี้ถ้าครูตัด แล้วมางอกข้างนี้ มันก็เหมือนอีตัวนี้แหละ เหมือนตัวที่สองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในแบบที่เป็นโซ่ตรงตรงนี้ก็เล่นได้สองแบบนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาแบบที่หนึ่งมา หักแขน หักแขน หักขามันนะคะ หักปุ๊บ เราใส่ที่นี่ มันก็เหมือนอีตะกี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลาหักแล้วต้องขยับเข้ามานะ หักปั๊บ ขยับเข้ามา ก็จะได้อีกนะ เพราะฉะนั้นหักขยับมานี้ได้หนึ่งแบบ หักขยับมานี้ได้อีกหนึ่งแบบนะคะ นั่นก็คือครูมาในรูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตัวที่มีเมทิลกรุ๊ปฟากนี้นะคะ แล้วเรามาเล่นข้างเนี้ย มันก็หักได้แค่สองแบบ จากนั้นก็เอาอีตัวนี้มาหักแขน ตึ๊บ นะ ตืดตรงนี้ปั๊บใส่นี้ไม่ได้พอยืดมาก็เหมือนตัวนี้เพราะฉะนั้นตืดปั๊บ ขยับมานี่ค่ะ ก็ได้อีกแบบหนึ่ง ถ้าตืดขยับมานี่ก็ซ้ำเหมือนตัวตะกี้นี้ที่ครูทำ นะคะ ไม่ได้ละ ตะกี้นี้อีตัวตรงนี้นะคะ เอ่อที่เป็นเมทิลฟากนี้นะคะ ตะกี้นี้บอกว่าเขียนได้แค่ตรงนี้จริงแล้วหักได้อีกเนาะอีตัวนี้ยังหักได้อีกค่ะ หักปุ๊บตวัดมาอยู่ที่นี่ค่ะก็คือมาเป็นแบบที่ห้านี้ ส่วนแบบที่หกเนี่ยครูเอาอีตัวที่สองมาเล่นน่ะ แบบที่ตัวที่สองเนี่ยนะคะที่มาหัก เราก็จะได้ทั้งหมด หกไอโซเมอร์นะคะ ไอโซหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะ พยายามไล่ว่าเออไอตัวเนี้ยตำแหน่งเนี้ยมีคาร์บอนแค่ตัวเดียวแล้วเราก็เล่นฟากเนี้ยค่ะ เล่นฟากนี้นะคะ พอหมดปุ๊บเราก็มาจัดการอีตัวนี้ต่อโดยที่ตัวนี้เป็น S ละนะคะแล้วก็มา เอทิลนะคะตัวนี้เอทิลแล้วเราก็มาจัดการฟากนี้ก็จะได้เป็นตัวที่หกที่งอกของ จากตัวที่สองมานะคะ ก็อ่านเป็นแนว ของ ชื่อสามัญให้ดูกันละกันตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เวลาที่นักเรียนเขียนได้ ของแอลดีไฮด์นะคะ ซี หก ถ้ายังเรียนอยากลองก็ไปเขียนเองนะคะแนวของไอโซเมอร์สอนคร่าวๆในลักษณะนี้นะคะ ผ่านนะคะ วันนี้ครูจะถึงแค่แอลดีไฮด์เนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้อีเทอร์อีเทอร์เสร็จปั๊บอ้าวแอลดีไฮด์ แอลดีไฮด์นะคะก็คือสูตรเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ นะคะ ตัวแรกคาร์บอนหนึ่งตัวนับ ตรงส่วนของ carboxaldehyde group หรือ formyl group นะคะนับคาร์บอนที่นี่เป็นหนึ่งไปด้วยเลย ยังไงยังไงก็เขียนแบบอื่นไม่ได้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาเขียนได้แค่แบบเดียวค่ะ พอเป็นตัวนี้อันนี้ก็คือฟอร์มาลดีไฮด์นั่นเองถ้าชื่อสามัญ ถ้าชื่อ ไอ ยู แพ ซี ก็คือ เม็ด อ่านว่าอะไรเอ่ย ชื่อสามัญ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวเนี้ย เขานิยมที่จะเรียกชื่อสามัญ นะคะ ฟอร์มาลดีไฮด์ละลายน้ำก็คือฟอร์มาลีน ตัวนี้ก็เป็น คาร์บอนสองตัว อะเซตาดีไฮด์อะเซตาดีไฮด์ ก็คาร์บอนตัวที่หนึ่งก็เริ่มนี้แต่ถ้าเราจะเขียนเป็นในลักษณะของ bond line ค่ะ แล้วก็ขีดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ซี เอช โอ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เราต้องเขียนเลยนี่ก็คือ H นะคะ เพราะถ้าไม่เขียนเอาไว้ตำแหน่งอย่างนี้จะหมายถึง C ค่ะ Carboxaldehyde group เป็น functional group นะคะ คาร์บอนหนึ่งแล้วก็ตัวนี้คือตำแหน่งที่สองค่ะ คาร์บอนที่สอง ตรงนี้นะคะ ต่อไป โปปิโอนามาย คาร์บอนตำแหน่งนี้มีสองตัว และนี่หนึ่งจากตัว functional group ของเขา ถ้าเขียนเป็น bond line นะคะ ก็คือตรงนี้ ซี เอช โอ นะคะ นี่เป็นคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง นี่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ก็เขียนแบบอื่นไม่ได้อีกแล้วนะคะ ก็ได้แบบเดียวค่ะ พอมาเป็น ซี สาม ซี สาม เอช เจ็ด เอส เอ่อ ซี สาม เอช เจ็ด ซี เอช โอ เราจะเขียนได้สองแบบละ ก็คือ C ตรงนี้เป็นที่หนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านนะคะ ตามชื่อ ไอ ยู พี เอ ซี อันนี้เราต้องเริ่มอ่าน ในรูปของ ของสามัญก็เรียกได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยนิยมแล้วพอเริ่มมี มีหลายๆแบบก็มักจะมาเน้นในเรื่องของ ไอ ยู พี เอ ซี เอา คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ นะคะ แล้วจากนั้นนักเรียนก็หักแขน หักแขนก็มาใส่ที่นี่เห็นไหมก็จะได้อีกแบบหนึ่งที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาก็จะมีสองไอโซเมอร์ กลับไปทบทวนการอ่านชื่อเองแล้วกันเนาะ ได้นะคะ ต่อไป ซี สี่ ซี สี่ ก็เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โทษ อันนี้ ซี สี่ เอช เก้า ครูพูดไม่หมดนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้มีคาร์บอนห้าตัวนะคะ สี่บวกหนึ่งนี่เป็นห้านะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านี่ ซี เอช โอ ไป ค่ะ นี่คือแบบที่หนึ่ง เป็นแบบเล่นโซ่ตรงก่อน อันดับแรกนะคะ อย่างน้อย เนี่ยเวลา
ครูคะไอ้ขีดน้ำเงินนี่คืออะไรคะ
ได้สักหนึ่งตัวก็คือโซ่ตรงก็ยังดีนะคะจากนั้นนักเรียนก็มาหักแขนนะคะหักแขนเนี่ยอันนี้ครูทำท่าหักแขนของอีกตัวนี้ค่ะ พอหักปั๊บ นักเรียนก็ขยับมาใส่นะงอกมาที่นี่ก็ได้เป็นตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวหักอีกจากตรงนี้ ก็ขยับขึ้น ที่นี่ นะคะ หักแล้วมาใส่ตำแหน่ง ตรงนี้นะเลื่อนเพราะว่าตัวนี้มีแค่คาร์บอนอยู่สามอยู่ใช่ไหมคะ ตรงนี้หักปุ๊บมาใส่ที่นี่ค่ะ ก็จะได้ตรงนี้เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ที่นี่ นะคะ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่แบบค่ะมีสี่ไอโซเมอร์ มีสี่ไอโซเมอร์นะคะ ต่อไปก็คือ ซี ห้า ซี ห้า นะคะ ยิ่งคาร์บอนเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะว่าไอโซเมอร์เขาก็จะมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มเลยโซ่ตรงหนึ่งสองสามสี่ ห้า อันนี้สี่ห้าที่นี่นะแล้วก็มานับที่นี่แสดงว่า C ทั้งหมดของที่นี่คือมีหกตัว นะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้วก็มาหกของตัวนี้ ซี เอช โอ ซี เอช โอ นะคะ พอได้ปั๊บนักเรียนก็เริ่มตัวตัวแรกปั๊บโซ่ตรงตัวที่สองหักแขนที่นี่ค่ะ นะคะ พอหักปุ๊บก็มาเติมเนี่ยเห็นไหมนี่ก็คือ เป็นแบบกิ่งละ นะคะ ถ้าหักอีก ก็เติมต่องอกไปอีกนี้นะคะ ได้เป็นตัวที่สี่ ค่ะ นะคะเราก็พยายามเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็มาอย่างนี้ ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดเพราะนั้นเราจะเขียนได้ทั้งหมดแปดแบบ ลองไปเขียนดูเนาะ ถ้าใครยังไม่ถนัดก็มาแบบนี้ค่ะ นะ สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะก็คือ ไม่จำเป็นต้องบอกว่าหนึ่ง ที่เป็น อะเซตาลดีไฮด์เป็นไอ เอ่อ formyl group เนี่ยนะคะ หรือหรืออะเซตัลดีไฮด์กรุ๊ปตรงนี้นี่เราจะ เอ่อเริ่มที่นี่หนึ่งเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เป็น บิวทา มันมาจากบิวเทนค่ะ บิวเทนตัด E ทิ้งแล้วเติม เอ แอล บิวทานาน ค่ะจากนั้นนะคะเราตัดที่นี่นะคะ แล้วเรามาเติมที่นี่เห็นไหมเราก็ได้ที่นี่มา ตรงนี้ก็คือเป็นลูกเกาะละตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองลูกเกาะตำแหน่งที่สอง ทู เมทิลโปปานามาน โปปานานนะคะโทษ ทู เมทิลโปปานาน เป็น ซี ห้า นะคะ หัวหน้าเก็บภาพให้ครูหรือยังคะเดี๋ยวครูจะเลิกแล้วตัวนี้เดี๋ยววันนี้ครูเลิกเร็วค่ะ ถ้านักเรียนไม่เอ่อวันนี้งอแงไม่อยากเรียนนะครูก็จะรายงานโรงเรียนได้ลำบากเลย เนื่องจากว่าวันนี้นักเรียนหกทับหนึ่งงอแงไม่อยากเรียนอย่างเงี้ย เพราะว่าครูจะต้องรายงานโรงเรียนตลอดเลยนะคะว่า ในชั่วโมงเนี่ยสอนอะไรยังไงไปบ้างนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้เรียนไปบ้างเนาะ อีกแป๊บเดียว เข้าใจแหละเหนื่อยอ่ะ อ่ะต่อนะคะ ซี ห้า เอช สิบ โอ นะคะ น่ะเริ่มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมคะ เพนทนานนะคะ ตัดเงี้ยค่ะแล้วก็มาเลื่อนมาเงี้ยเราก็จะได้ไปเงี้ยเห็นไหม แทนที่นักเรียนยังไม่คล่องเรื่องการเขียนเป็นเส้นนะนะคะ เป็นแบบบอลไลน์นักเรียนก็ไล่เป็นแบบลิวอิสนะพอลิวอิส พอได้ปั๊บก็เริ่มเงี้ยมาลองเล่นดูเงี้ยอยู่ว่างๆชอบขีดชอบเขียนอยู่ละนะคะ ก็ ไล่ไป นะคะ ก็จะได้เงี้ย นะเพราะว่า
ครูคะขอซีสามเอชหกใหม่ได้ไหมคะ
ตัวนี้มันหนึ่งเสมออยู่แล้วไม่ต้องไปบอก ไม่ไม่ต้องไปบอกเขาว่าอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ โอเคเนาะ
ครูคะขอดูซีสามเอชหกใหม่ได้ไหมคะ
อ้าวมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ขอดูซีสามเอชหกใหม่
เงียบ หลับหมดแล้ว
ขอดูซีขอดูซีสามเอชหกใหม่ค่ะ
ทันไหมเรียน
ซีสามเอชหกค่ะ
ทันไหมคะ
ครูได้ยินเสียงเพื่อนไหมคะ
ขอดูซีสามเอชหกใหม่ค่ะ
ครูว่าจะสอบ ไม่ได้ยินเสียงค่ะ ซี สาม เอช หก เหรอคะ ซี สาม เอช หก ของเรื่อง L อะไรเอ่ย
คีโตนค่ะ
ซี สาม เอช หก C แอลดีไฮด์ ซี สาม เอช หก แสดงว่าจะถามเรื่อง แอลดีไฮด์ ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น ซี สาม เอช หกก็คือซีเอ็นเอชสองเอ็นโอ
ไม่ค่ะหนูดูผิดค่ะครูความจริงตอนแรกครูยังไม่ได้สอนค่ะหนูขอโทษค่ะครูหนูลืมไป
จะถามเรื่องแอลดีไฮด์ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ถามแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เป็นไงคะ ซี สาม เอช หก โอ
ไม่มีอะไรอืม
ยังไงเอ่ย
แรกโดนเพลง
นักเรียน นักเรียนเปิดไมค์แล้วถามครูได้นะคะ ไม่ทัน ไม่ทันหรือว่าขอดู ขอดูเท่านั้นคะ
คือตอนแรกหนู
จะถามอะไรครูเปล่าคะ
ตอนแรกหนูทำคีโตนเพลินไปค่ะครูแล้ว
พอดีครูมาเขียนตรงโครงสร้างลิวอิสให้ดูสำหรับ ซี สี่ เพราะว่า ซี สาม มันไม่มีปัญหาอะไร มันก็เขียนได้แค่แบบเดียวค่ะ พอ ซี สี่ ปั๊บเริ่มเล่นได้สองไอโซเมอร์ต้องเขียนสองแบบได้ค่ะ ก็เลยมาเขียนกระจายให้นักเรียนดูอย่างนี้นะคะ ถ้า ซี สาม ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
โน้ตไม่เป็น
แล้วก็ไปได้อย่างนี้เลยนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวตำแหน่งที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือตำแหน่ง C ที่สอง นี่คือ C ที่สาม ก็เป็น ซี สาม เอช หก โอ ค่ะ
คีโตนเพลิน
โอเคไหมคะ มีอะไรเอ่ย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เปล่าคะ ดูอะไรนะ อ๋อ ครูเพิ่มเสียงเหรอคะ เก่งมาก
ได้ยินหรือยังคะครู
อ้าว ครูได้ยินแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ตะกี้เพื่อนถามแล้วครูปิดเสียงไว้
อ๋อ เออ พอดีมีครูแนะนำบอกว่า บางทีครูเปิดเสียงดังแล้วมันก็ไปกระจายใส่ นี่ครูก็เลย เอ๊ะ แล้ววัน แล้ววันนี้ที่ครูพูดนี่หนูได้ยินเสียงไหม
ได้ยินค่ะ
หนูได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงครูค่ะ
หนูได้ยินเสียงครูใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าครูไม่ได้ยินเสียงหนูเพราะครูเสียงเบาไป
ปิดเครื่องของครูใช่ค่ะ
ครูปิดเครื่อง อ๋อ โอเคค่ะ ครูเล่น iPad ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ตอน ตอนแรกทำคีโตน เอ่อ ตอนนี้หนูหนูพอจะได้ยังคะ ที่ถามครูนี่โอเคยังลูก
คือตอนแรกหนูเผลอทำคีโตนเพลินไปหน่อยครูแล้วหนูนึกว่าครูสอนคีโตนไปแล้ว
อ๋อ ยังเลยยังยัง
<laughs> ขอโทษค่ะ
เอ่อตอนนี้ครูครูแค่ถึงตรงนี้อยู่เนาะ เนาะ วันนี้มึนแล้วใช่ไหม เอาแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าขอเราเจอกันหน่อยก็ยังดีนะ ก็ครูจะได้รายงานโรงเรียนได้ ว่าหนูยังได้เรียนกับครูเนาะ อ่ะ หนูพักผ่อนกันได้ค่ะ เดี๋ยวครูไม่รู้จะสอบลองสอบนักเรียนอีท่าไหนยังไงดีเนี่ยเรื่องเนี่ยตรงนี้ให้ทำเนี่ย อืม เดี๋ยวลองหาวิธีก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ได้ลองสอบไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ฝึกซ้อมเลยเนี่ย คงจะได้เปิดเจอกันยากแล้วเนี่ย ช่วงนี้ยิ่งข่าวมาอีกติ๊กๆเนี่ย
ครูคะครูคะแปดกับสิบสองมาแล้วนะคะ
ค่ะ แปดกับสิบสองมาแล้วเหรอคะ
ค่ะครูหนูเห็นไอ้ที่คอมเมนต์ครูบอกว่าจะบอกว่าค่ะแปดขาดแปดกับสิบสองอะค่ะ
เออคุณไม่เห็นแปดนะ เดี๋ยวก่อน
แต่สิบสองมาแล้วค่ะ
สิบสองมาครูเห็นสองแปดไม่มาค่ะแปดมาเหรอ
มาครับมาครับผม
แปด
ลืมพิมพ์ชื่ออีกแล้ว
ลืมพิมพ์ อ้าวนานนาน the last the last อ่ะ มา มาพอดีที่ครูจะจบหรือเปล่าคะเนี่ยฮะที่ทัศน์
ผมอยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นครับครู <chuckles>
อ๋อ โอเค โอเค งั้นพอได้เนาะ โอเคค่ะ งั้นเราก็เจอกันแค่นี้เนาะ อืม งอแงใหญ่เลยวันนี้ อ่า โอเค พรุ่งนี้หลับให้สบายจ้ะงั้นเอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก็บ เก็บภาพให้ครูยังคะหัวหน้าหัวหน้าอยู่เปล่าอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เก็บแล้วครับ
อ่า โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ